อนุญาตจริงๆนะคะช่องสามที่เขาออกมา protect นักแสดงก่อนหน้านี้ คือคนก็จะมองว่าพี่เบลเองก็เป็นนักแสดงเองการออกมา protect ผู้หญิงด้วยกันมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
อ่า เอาจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเบลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในแบบโดยตรงสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเบลก็ไม่ได้มีโอกาสได้ติดตามอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเบลเชื่อว่าทุกๆฝ่ายพยายามทำในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดทั้งในเรื่องของ สังกัดก็ตามหรือว่าทางแฟนคลับหรือว่าคนที่รักศิลปินอะไรหรือตัวศิลปินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เบลถือว่าแบบเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายแล้วกันแล้วเบลก็เชื่อว่าหลังจากเนี้ยมันคงจะมีอะไรที่เป็นความชัดเจนหรือมีแบบมาตรการหรืออะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
สร้างความอุ่นใจให้เรายังไงบ้างครับพี่เบลกับเรื่องการดูแลศิลปินการปกป้องศิลปินอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะคือ อืมเอาจริงๆแล้วเบลก็คิดว่า ในที่สุดแล้วอ่ะคือตัวเราอ่ะจะรู้ตัวดีมากที่สุดอยู่แล้วว่าแบบเรื่องมันแบบมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างที่ผ่านมาช่องเขาดูแลเราอย่างไรบ้างตลอดตั้งแต่ที่ทำงาน
ก็ช่องก็ดูแลเบลดีค่ะดูแลเบลดีตลอดค่ะ
หลายคนมองว่าเวลาเจอ เบลเจอกระแสดราม่าหรืออะไรเหมือนกับช่องไม่กล้า take action ออกมามากเท่าไหร่
อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดการของเราหรืออะไรที่แบบเหมือนออกมาแล้วมันมีความชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนลุกลามไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาก็มีการถาม เบื้องหลังบ้านอยู่ใช่ไหมครับพี่เบลว่าแบบมันสามารถ
ค่ะถามตลอดค่ะถามตลอดค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไว้ใจในประสบการณ์ชั่วโมงบินของเรา
<laughs> ค่ะคือเหมือนอาจจะเป็นแบบตัวเราเองที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
หรือว่าเขามั่นใจว่าเราเบลสามารถควบคุมมันได้เบล
เบลเอาอยู่
โอ้อันนี้ <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอืม
อยู่เออ
มาพูดถึงเคสพี่โป๊ปถูกขุดเรื่องอดีตมาเยอะเหมือนกันพี่เบล
เออ
เราเป็นห่วงพี่หมื่นเราอย่างไง
เออ
อันเนี้ยเราแบบไม่ได้ มีโอกาสติดตามดูจริงๆเพราะช่วงนี้แบบถ่ายละครทำอะไรแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ที่เมื่อที่ผมว่าโดนโจมตีหนักมากจริงๆเราในฐานะที่เคยทำงานใกล้ชิดกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นอกเห็นใจทุกคนแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบพี่โป๊ปหรือว่าเป็นใครก็ตามที่โดนแบบอะไรพวกเนี้ยค่ะ
น้องควรจะตก
ความเป็นสุภาพ
ในส่วนของเรื่องดราม่าคงไม่มีใครอยากแบบไปอยู่ในดราม่าอะไรทั้งนั้นอยู่แล้ว
ความเป็นสุภาพบุรุษของพี่โป๊ปเองพี่เบลน่าจะได้เคยสัมผัสนี้มาเหมือนกัน
น่าจะได้เห็นมากกว่าคนอื่น
อ๋อค่ะก็สำหรับตัวเบลในฐานะเหมือนแบบเราทำงานร่วมกันเนาะแบบเป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ เราทำหน้าที่ในส่วนของแบบทั้งสองฝ่ายได้แบบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเวลาทำงานเขามีความให้เกียรติเราอยู่ให้เกียรติแบบว่าเรื่องของการแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าอะไรแบบนี้อยู่ไหม
ให้เกียรติค่ะให้เกียรติค่ะแล้วก็เหมือนถ้าเป็นเหมือนฉากที่อาจจะต้องมีอะไรก็จะ ขออนุญาตหรือว่าแบบขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีตลอด
อ่า
อีกเรื่องนะครับพี่เบลขออนุญาตที่ไปออกสามแซ่บแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เจอกับพี่วิวขึ้นมาแล้วแบบคนไม่เชื่อพี่เบลว่ามันเป็นพรหมลิขิตแบบนั้นจริงๆหรอ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ค่ะก็จริงค่ะคือเหมือนแบบมันดูเกินจริงอะเบลก็ไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะออกมาเล่าหรืออะไรอะสักเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะแต่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะไม่รู้จะโกหกทำไม
เออ เออ
อย่าง detail คนบอกว่าขึ้นเครื่องบินคนเดียวจริงๆได้ใช่ไหมแบบเป็นนางเอกระดับซุปตาขนาดนี้
ได้ได้ค่ะ
ปกติเดินทางคนเดียวบ่อยไหมพี่เบล
ก็อย่างที่บอกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกค่ะซึ่งก็เหมือนก็เป็นการปลดล็อกหลังจากนั้นก็มีการเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
เรื่องการแลก contact อะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย
หลายคนก็เชื่อว่าพี่เบลจะให้
คนก็รู้สึกว่า
contact จริงๆหรอจะให้ไลน์จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเอาจริงๆแล้วเบลก็มีเหมือนเพื่อนต่างประเทศที่เราก็เพิ่งรู้จักกันแล้วก็มีแลก contact แลกอะไรกันสมัยนี้มันก็แบบเหมือนค่อนข้างเป็นเรื่องปกติอะค่ะเพราะว่าเรามีเหมือนเพื่อนได้หลายๆวงการรู้จักคนได้แบบหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย
เพราะสิ่งที่เราออกมาเล่าเราก็มั่นใจแล้วว่านี่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จริงที่สุดที่เบลมีแล้ว
โอ้ยแน่นอนแน่นอนค่ะ
แต่คนยังติดใจตรงที่ว่าเราไปต่อนานต่อแถวนานไหมคะกับพระแม่ลักษมี เบลมีวิธีแนะนำไหมว่าเรายังไงชูรูป
เออ
ผลดอกบัวไปทั้งบ่อหรือยังไง
เบลไม่เคยโชว์รูปค่ะแต่ว่าก็เนี่ยแหละเหมือนมีคนแนะนำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่ะ
อ่า อ่า
แต่คนยิ่งไม่เชื่อไปอย่างว่ามันเบลทำจริงเหรอ
นาน
เออ
ทำอะไรนะ
หมายถึงไป
เอา
ไปขอพร
ขอพระแม่
ขอพร
รัศมีขอพรอ่ะ
ก็ปีที่แล้วที่มีสัมภาษณ์ไงแล้วเบลก็เลยเหมือนแบบพูดไปว่า
เออ
ก็ต่อคิวอยู่เหมือนกันยังไม่ได้คิวนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการแบบพูดกันเล่น
แต่จริงๆไม่เล่นแต่จริงๆเบลไม่ได้ไปทำจริงๆใช่ไหม
ๆคือเบลก็มีเคยไปไหว้อะไรอย่างนี้
ต่อคิวอีกไป
มีมันก็มีค่ะก็มีแบบบางทีเพื่อนๆหรืออะไรหรือว่าเป็น ในแก๊ง ชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เคย
ไป
แล้ว moment นั้น
ไปค่ะ
ถือว่าตรงตามที่
มันต้องถึงเวลาไหนมันถึงต้องแบบว่าต้องให้ท่านนิดนึงนะ
ช่วยแล้ว
ไม่เคยขอแบบอะไรอย่างนั้นค่ะ
เออ
เพราะว่าเบลว่าส่วนตัวนะเป็นคนถ้าจะขอหรืออะไรอ่ะมักจะไม่ได้
ค่ะ
เออ
เราก็จะแบบโดยรวมซะมากกว่า
เราเคยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปตรงๆคือแบบมันส่วนใหญ่เพื่อนชวนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไป
ขอพร
ใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ
ด้วยเออ
อย่างตอนไปหาพระแม่แล้วเราขออะไรไปหมายถึง
คะ แต่เอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่าหรืออะไรเราก็ <laughs> เสร็จปุ๊บก็ไปขอบคุณ
เราไปแก้บนเหรอ
เออขอบคุณค่ะแต่ไม่ทราบว่าอะไรแต่ก็ขอบคุณ
อ่า
แต่
นะคะ
ก็ถือว่าที่ขอไปที่ตรงปกจริงนะคะตรงใช่ไหมตามที่ขอเลย
คือมันไม่ได้มีปกไงคะตอนแรกอ่ะ
อ่า ก็แค่ขอแค่ความรักดีๆอะไรประมาณนี้นะ
อ่ะปกไม่มีแต่สเปคมันเป็นยังไงตอนไปขอ
ไม่ได้ขออย่างนั้นด้วยแบบเป็นความเมตตาขอให้คนเอ็นดูในแบบทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเกินปก
เหรอคะสันปก <laughs> ล้อเล่น
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับเบลขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ถอยเสร็จกันนะพี่เบลน่าต้องถอยหลังนิดนึง
เพราะว่ามัน
ท้องแดงพร้อมไหม
ไม่เปลี่ยน
ขอซับสักนึงขอซับ
ไม่มี
แป๊บนึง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 ตรงนั้นตรงนั้น
ตัวอยู่แล้วใช่ป่ะเดี๋ยวกลับไปนะ
ขึ้นตัวขึ้นตัว
เบลขอตรงนี้ก่อนเบล
กล้องลายเสือต่อเลยนะลูกหนึ่งสองสามนะ
เบลไปขออีกที